เออยุคนี้ลำมงลำบากนะเห็นใจนักดนตรีตกงานเล่นดนตรีไม่ได้ก็มาเล่นตลกกันแล้วกันรับสมัครนักดนตรีตกงานอ่ะมาสมัครกันนั่งรออยู่ เฮ้ยใครวะเฮ้ยคุ้นๆเว้ย
มาสมัครงานนะพี่
อ๋อที่ติดป้ายไว้ข้างหน้าครับคุ้นๆนะเนี่ย
ใช่ใช่ เอ้ยลองดูชัดๆเลย
ใช่เลยแหละพี่ที ทีจีนน่ะ
เออ
ทีจีอะไรพี่
ทีจีซัวเถาบอย
แว่ รอยสักผมอยากถามพี่มานานแล้วอันนี้อะไรพี่
นี่ครับ
คอมกี่พูดได้ไหมฮะ
พูดได้หัวหมาแล้ว
แหม่มแหม่มนี่ใครอ่ะ
แม่จานเก๋
ว้า ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่นี่
อันนี้แม่ชิด
ว้าฝนแม่คิดอันนี้นี่นี่นี่
อันนี้แม่กู
ว้าน้องน้องแม่
อันนี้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 ชัดๆเลย
ไม่เห็นจางมากเลยพี่โอ้ยมันจางไม่เอาไม่เอาข้ามไปพี่ไหนๆก็มาสมัครงานแล้วขอสักหนึ่งซิงเกิลนะพี่เอาเลยพี่
อันนี้ชัดๆเลย ชัดๆเลย ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียว
เดี๋ยวก่อนนั่นมันของพี่ยาโอมเอาของพี่ดิ
อ๋อเปียก็จะได้มองกันแต่แล้วตาอีกไม่ห้ามแฟนไม่ห้ามแย่
เห็นแล้วกูทรมานจริงพี่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พี่แดกไหมพี่แดก
แดกบิ๊กอะไรวะ
บิ๊กจัก
แดกบิ๊กจ้าโอเค
รู้ว่าเสื่อมแต่คงต้องขอลอง
เสียมก็มา เสียมอีกแล้วไม่เอาไปไปไปไม่รับแล้ว
รู้ว่า เอาใหม่ๆไหมมีมีปัง
อ่าพี่ปังแล้ว
พี่ปังดีๆศรีนครินทร์
มันเป็นร้านอะไรดีๆสินะคันนี้
ร้านร้องเพลงไงคาราโอเกะ
อ๋อโอเคฮะเชิญนะ
ตั้งแต่มาเจอเธอตรงนั้นฉันสุขใจเหลือเกิน
เดี๋ยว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 นี่มึงร้องไห้หรือร้องเพลงเนี่ย
กีตาร์ไงเสียงนี้ขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
ถุยเกี่ยวอะไรกับกูล่ะหยุดเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งรอรอผมพิจารณานะฮะ
นั่งกินขนมรอนะ
นั่งกินขนมรอโอเคฮะแล้วมาสัมภาษณ์งานทำไมต้องถือขนมขนมอะไรเนี่ย
มันอร่อยไง
อ๋อละอ่าอ่า เฮ้ยไม่มาอีกคนแล้วอ่ะเฮ้ยแต่งตัวอย่างงี้ด้วยเออใช่เลยอ่ะพี่ชื่ออะไรครับ
เตอร์ซีลิก
โตซีริกกติ๊กซีโร่ฮะ ทำไมต้องซีโร่พี่
เบาหวานขึ้น
อ๋อก็เลยต้องลดน้ำตาลวันนี้พี่มาทำอะไรครับ
สมานงัด
สมานหงักก็สมัครงาน เหมือนกันคำพูดเลยอ่ะพี่
ครับ
ไอ้นี่เหมือนไอ้ตัวตัวที่แล้วเลยถืออะไรมาครับพี่ขายของมาเนี่ย
ไม่รู้ ไม่มีขาย
อย่าไปขายนะคลิปนี้ไม่มีสินค้านะรู้เปล่า
ครับ
ถ้ามีสินค้าไอ้พวกแฟนเพจไม่ดูมันดื้อไอ้พวกเนี้ย
ครับ
พี่ถือกีตาร์มาด้วยจะเล่นให้ผมดูเหรอพี่
ใช่ครับ
พี่จะมาทำอะไรครับ
ชากีโต้
ชากีโต้ก็โชว์กีตาร์เฮ้ย ตัวนี้เด้งไอ้เด้งใหม่เลยชากีโต้ก็โชว์กีตาร์
เฮ้ย
ไหนโชว์ให้ดูหน่อยฮะ
นี่
ไม่ใช่ผมหมายถึงดีดกีตาร์พี่
นี่
ไม่ใช่ดีดอย่างนั้นพี่ผมหมายถึงตีคอร์ดอะพี่ตีคอร์ด
ตีคอร์ด
นะครับ ไม่ใช่ตีอย่างนั้นผมตลกตัวหลังพี่เล่นกีตาร์ดูหน่อย
ได้เลยยามาฮ่า
ครับ
เอฟ สามหนึ่งศูนย์ โอ้ย
เก็บเลยตลกดีนะ
ใช่ครับ
หมายถึงไอ้ตัวหลังนะ ไงมาแล้วพี่ร้องเพลงให้ผมฟังหน่อยพี่
คือคือ เย้
เฮ้ย
ฟ้ายังมีฝน
นี่
ฝนยังมีพายุ
แม่พายุแม่กูไปนั่งตรงนู้นเลย
ให้ล้างแม่ม
แหม่มยังไม่มารอก่อน
นี่มันสวยแกนะ
ไข่วะเนี่ย
ไป
เฮ้ยคุณคุณเลยเนี่ย
โอ้ย มึงจะขำอะไรอ่ะ พร้อมหรือกระเป๋ามึงก็เอามา
อะไรกินปลา
อ้าวสองไม่ได้กูรู้วิ่ง
แล้วก็วิ่งไป
แต่อะไรคุณเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนที่พี่พี่พี่ใครเนี่ย
โอ้ยผมโจ้ยหน่อยฮะ
โจอีนอย
ครับ
ทำไมนอยอ่ะ
งอนเพื่อน
ว้ายงอนทำไม
งอนนี่มันแย่งกูเล่นหมดแล้ว
อ๋อวันนี้มาทำไมครับเนี่ย
ออกมาหมางานครับ
อ๋อมาหมักงานทำอะไรได้บ้างอ่ะ
โอ้ยผมแรปได้ฮะ
โอเคไหนขอฟังหน่อย
สองไม่ได้ก็เราว่าใครอยากฟังเพลงก็ไม่ได้ยกมือขึ้น กากากีดังพวกด้านเรากากีดังดังโอ้เอาไม่เอาโมเอาโมเอาไหมเอาไหมเอาไม่เอามาอากงแล้วอากงอาเตี่ยอาเตี่ยอากงแล้วอากงอาแจกอาแปะมึงไม่ทักกูเลย โอ้โห
จะดูว่าจะหยุดเมื่อไหร่
โอ้โหหยุดแล้วเนี่ย
เออผมเบื่อแล้วผมขอเอ่อกากินังเวอร์ชันลูกทุ่งได้ไหมครับ
จะร้องได้ยังไงเล่า
ประตูอยู่ตรงนู้นออกไปเลยครับ
กากีนัง กากีนัง
สุทธิชัยหยัดหมอยุน
ตอนแรกๆทำไมเรียนหนังสือเนี่ยกราบโตขึ้นมาก็ต้องขัดรองเท้าเป็นเรื่องปกติของครอบครัวของเราอยู่แล้ว
เป้ไฮลักวีโก้
กากินากากากินา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพลิกหลุดพลิกหลุดพลิกหลุด
เอาโทษโทษโทษเลย
เอาเอาละเอาใส่อย่างนี้กันหลุดเลยเหรอ
ครับ
ถือถือของด้วยลูกค้าบอกสินค้าเข้าช้าเนี่ย
เอา เอาไหนบอกไม่มีลูกค้า
เอ้ยเออไม่มีไม่มีไม่มีเอาเริ่มใหม่พี่เป้ไฮลักวีโก้
เอากากินได้กากากินได้พูดเราเฮ้
ลีน่าจัง
อีเหี้ยกูบอกกี่ครั้งแล้วมึงอย่ากากินนังหายชิบหาย
ดาวบ้านดาวคะนอง
พวกเรานั้นกากากินังบอกแล้วว่าตอนเล็กๆทำไมไม่เรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องกัดรองเท้าเล็ก
พระพยอม
อาตมาว่านะโยม
เฮ้ยเดี๋ยวมันเหมือนกันปะ
มันคล้ายๆกันเขาอยู่ใกล้บ้านไกลกัน
โอเคไปเชิญนั่งเดี๋ยวผมพิจารณาทั้งสามท่านก่อนนะครับ
ขอบคุณมากครับ
เออพวกพี่ครับผมพิจารณาแล้วนะครับผมรับพวกพี่ทั้งสามคนเข้าทำงานนะฮะ
เอ้ย
พวกพี่นี่มุกก็เฉียบร้องเพลงก็เพราะไปกินอะไรมาครับเนี่ย
โอ้ยกินตั้งแต่ต้นคลิปแล้วยังไม่เห็นอีกเหรอนี่
สกตะ
เข้มที่แผ่น
เครื่องแซ่บที่ผง
ไอ้
แครกเกอร์ข้าวแบบใหม่ไม่มีผงชูรส
มีถาดแยกมาด้วยกินง่าย มีทั้งหมดสามรสไม่ว่าจะเป็นไก่ย่างซอสน้ำจิ้มแจ่ว
บาร์บีคิวรสยำแซ่บ
ราคา ยี่สิบห้า บาทหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
กากินังกากากินังเรากากินังกากากินัง
ลำพาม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 